ขอสวัสดีครับทุกท่าน เห็น ดี แม็ก ด้านหลังไหมครับ นั่นคือแฟนเพจจากนครศรีธรรมราชครับ ก็ขอสวัสดี ผมจะพาเขาไปกินข้าวก่อนนะ พี่โตโต้ครับ พาพี่โตโต้ไปกินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาพี่เขาไปล้างรถกันต่อ As you can see, the the truck D Max truck behind me, uh, that is my fan page Toto from Nakhon sri thammarat, the south of Thailand. I'm gonna take him to have lunch at a crispy pork, the famous one, my favorite in มหาวิทยาลัยขอนแก่น Khon Kaen University. Check this out. มันอร่อยทุกอย่างแหละอันส้มตำมีด้านนู้น
อ่า
ตำไทยไม่กินปลาร้าก็มี แต่ที่เด็ด เป็นยังไงเนาะแม่ขายดีคือเก่า
ครับ
เอาข้าวหมูกรอบให้แน่พาหมูมากินแต่อัน
ไปนั่งก่อน
นครศรีผลดิ
ค่ะ ไปนั่งก่อนลูก เขียนใส่กระดาษเลยนะคะ
ครับครับได้ครับ
ก็หนูอยากร้านนะลูก
เราจะรู้เรื่อง
ครับผม
ครับพ่อฝากให้เด้อ
คุณอะไรนะครับพ่อใหญ่
กินเลยนี่ครับหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะ อันนี้คือธรรมดาแล้วนะ ถ้าพิเศษมันจะมาสี่แถว
ธรรมดา อ๋อ
สี่แถวนี่คือเต็มเลย เต็มข้าวเลย
นี่นี่ก็เยอะอยู่นะ
สุดโอ้โหผมว่าผมพี่โดนไปสองจานผมว่ามีหยุดมีเงือบเหมือนกันนะอะไรแก้วแก้วอ๋อมีละเอาเลยพี่ตามสบาย แฟนพี่ออกกล้องได้ไหม
ย้ายออกเลย
ไม่ให้ออกเลย โอเค
ออกสองคนบ่
ได้มาตั้งมุมนี้ ถามกันก่อนจะได้เพื่อความชัวร์ครับนี่ครับ นี่พี่โตโต้นะ พี่โตโต้จากนครศรีธรรมราชนะครับสุดยอดเป็นเกียรติมากวันนี้อร่อยนี่ข้าวรวมครับดูเลยครับ มันจะมีไก่ไก่ไก่ต้มเขาเรียกอะไรวะ
ไก่ต้มข้าวมันไก่ไก่ย่างไก่อบ
มันไก่ แล้วก็ไก่ไก่อบใช่แล้วก็หมูกรอบให้มันหน่อยหนึ่งอืมอร่อย เนี่ยพี่คนเยอะไหม
คนเยอะครับ
เยอะนะ
ต้องให้ควานพามาถึงจะรู้ไง <laughs> แฟนมาอยู่ที่นู่นก็หลายปีแล้วอยู่
อืม
หกเจ็ดปีแล้ว
พี่เคยมากินไหมครับร้านนี้ เคยไหม
จำไม่ ไม่น่าจะ
เอ้ยแต่ส้มตำพี่ยังไม่ได้นะ ให้พี่กินจานแบบนี้กินคนเดียวได้กี่จานปกติ
น่าจะสองจานก็น่าจะอิ่มแล้ว
นะ
แบบอยู่อยู่ถ้าออกมาเที่ยวอะกินได้ไม่เยอะมันไม่เหมือนอยู่บ้านอยู่บ้านทำงานอย่างเงี้ย
ครับ ซัดเต็มที่อ๋อ
ซัดเต็ม ที่บ้านก็ทำร้านอาหารนี่แหละ
อ๋อกำลังอยากจะถามอยู่พอดี ทำร้านอาหารนี่คือขายเลยพี่
ขาย เป็นต้มต้มเครื่องในหมู
อืม วันหลังพาผมไปกินบ้างดิ
ได้ได้
ขายอยู่ทางไหนพี่
ร้าน ร้านก็แถวสถานีรถไฟเลยแหละ
อืม
ขายอยู่ ตั้งแต่รุ่นเตี่ยแล้วสี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
คือร้านเก่าแก่แหละถ้านครนะคนไปก็รู้จักแหละ
ครับ ชื่อร้านอะไรพี่
ร้านป่ากล้วย
ปากด้วย
อ่า
อืม น่าอร่อยนะ เดี๋ยวหาโอกาส
เมื่อก่อนจะขายมีมันเป็นภัตตาคารด้วยไงแต่ตอนนี้เหลือแต่แบบ ทำแต่อาหารเช้าอย่างเดียวแล้วเกาเหลาอย่างเดียว
หาโอกาสเดี๋ยวลงใต้ไปเจอพี่
ได้เลยครับได้เลย
พี่สั่งตำอะไรครับผมไปตามให้
น้ำป่า
เอี้ยครับอันตำเอี้ยตำปลาโต๊ะข้างหลังนี่ นี่ครับ ท่านใดๆ
ยังไม่ถึงคิวเลยจ้าอีกคิวต่อไปนะคะ
อ๋อครับผม โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่เอาสั่งเพิ่มตรงไหนเพื่อสั่งกับพี่ได้ไหม
ตักตรงนั้นเลยค่ะ
เอาเพิ่ม แม่เพิ่มโต๊ะสิบสี่เห็นไหมครับ
เอายังครับ
มีไก่อบ
มีอะไรก็เอา
กับไก่ต้ม
มีอะไรก็เอา
อ๋อหมูกรอบหมดแล้วเหรอ อ๋อโอเค
โอเคโอเค
เอา
เดี๋ยวเอาหรือไม่เอา
ไก่อบไก่อบไก่อบ
กี่จานจ้ะ
จานหนึ่งครับ ข้าวหมูเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาหมูมันหมดแล้วไม่แต่หนัง
โอเค พี่ยังไม่ทันทำอะไรผมกินหมดแล้ว ผมไปสั่งมาแล้วไก่อบ เอาเพิ่มไหมพี่ แต่
พอก่อน
แต่หมูกรอบหมดแล้วนะ มันแค่เสี้ยววิจริงๆผมบอกแล้ว ให้พี่ได้ชิม
ดีนะมาทันเนาะ
ครับให้พี่คือคือคือชิมไม่ต้องกินเยอะก็ได้พี่เดี๋ยวผมพาไปกินเดี๋ยวเราล้างรถแล้วก็ไปกินอีก พี่ชอบแนวไหนบอกผมก๋วยเตี๋ยวหมู เตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้กะเพราก็ได้ได้งั้นอ่ะกินอยู่หลักๆก็เห็นเหมือนอูกินอ่ะกินอยู่อย่างนั้นอ่ะแต่ไม่ทานเนื้ออย่างเดียวไงก็เป็นก๋วยเตี๋ยว
ได้พี่ได้ จัดให้ แสดงว่าอยู่คอนพี่ก็ไม่ได้กินอะไรแบบ มันเขาคืออยู่คอนเขาก็ไม่มีอะไรแปลกประหลาดไปจากที่อื่นเขาคงก็มีหมูมีกะเพราอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่ แล้วปกติคืออยู่ที่บ้านก็ กินข้าวบ้านอยู่แล้วไง เพราะว่าร้านทำร้านอาหารอยู่แล้วก็ไม่ค่อยก็น่าจะเป็นมื้อเย็นมากกว่าถ้าว่าได้ออกไปกินของเพื่อนนะนะ
ครับผม
เออ พอ เมื่อก่อนอาหารตามสั่งอะไรก็ทำเป็นเป็นเป็นพ่อครัวเองอะ
อืม แสดงว่าพี่ทำกับข้าวเก่งนะ ก็ไปหาพี่ให้พี่ทำกับข้าวให้กินถ่ายคลิปดีกว่า เขาบอกคิวต่อไปพี่ใจเย็นนะตำป่าพี่
นี่เพื่อนก็มาทำงานอยู่ที่นี่คนหนึ่งเป็นวิศวกรสร้างโรงโรงพยาบาลอะไรอยู่แถวเซ็นทรัลนะมั้ง
อ๋อ ลงเอาราชพฤกษ์
อืม
อ๋อ
คนนครเหมือนกัน
อ๋อคนคอนเหมือนกัน
ขับเนี่ยดีแม็กเหมือนกันเพื่อนในกลุ่มขับดีแม็กนี่แหละ บ้านอยู่ใกล้ๆกัน
ผมขับไปใต้นี่ไล่ตั้งแต่ชุมพรลงไปเนี่ยสองร้อยกว่าโลนะอัดกันอยู่งั้นนะ มาพี่ มาสนใจคนละจานเลยครับ เอาเลยพี่กินให้อิ่ม เนี่ยพี่สามสิบบาท
อืม
สามสิบบาท
ถูกอ่ะ
ถูกไหม
ถูก <laughs> อืม
ได้เยอะด้วยนะ
พิเศษเท่าไหร่สี่สิบ
สี่สิบ
น่าจะแบบกินพิเศษจานเดียวก็น่าจะอยู่แล้วอ่ะมื้อเที่ยงอ่ะ
ใช่
ที่นู่นลักษณะอย่างนี้ก็มีแบบ ข้าวมันข้าวมันไก่ตังอะนะหญิงนะที่ว่าเยอะอยู่นะอืม ข้าวมันไก่ตังอยู่แถววัดพระธาตุนั่นแหละ
หายากแล้วพี่
คือสี่สิบบาทสามสิบห้าบาทก็เยอะอยู่ ก็โอเคอยู่อร่อยอยู่ด้วย
ครับ
แต่คือไม่ค่อยได้กินเนาะไม่ค่อยได้ไปซื้อกินไง <laughs> ไม่ค่อยได้ออกไปไหนออกมาก็เย็นอย่างเดียวพอเย็นก็เก็บแล้ว
นี่ครับน่ากินไหมเอ่ย โอ้เห็นไหมพี่เดี๋ยวนี้มันมีลูกเล่นอย่างนี้นะ
อืม
สบายขึ้นเยอะ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับ ก็อร่อยมาก
หมดแล้ว
แม่คิดตังค์เนี่ย
ทั้งหมดกี่จาน
หมูกรอบ
สี่ห้าสี่ห้าจานห้าจาน
ครับ
สองร้อย
หมูหมูกรอบสามใช่ไหม แล้วก็รวมหนึ่ง แล้วก็อบหนึ่งครับเท่าไหรแม่
สองร้อยครับ
ยังบนร่วมตับมะฮุงเนาะมีตับมะฮุงจ่ายต่างหากเนาะ
ตามใจทางนู้นเลยค่ะ
เอาแม่
ผมขอบคุณครับ
มันมันๆเด้อ
ครับ
จนมาเอาท่านเนาะเว้ย พี่ตำป่าเท่าไหร่ครับตำป่า
สามห้าครับขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ก็สุดยอดมากครับ อร่อยมากครับ Very good food in ขอนแก่นครับ This is my first time that fan club from Nakhon sri thammarat visit me in my cave in ขอนแก่น And for the rice only two hundred baht and for the somtam only one dollar thirty-five baht. Thanks for watching.
ไม่บอกนึง